ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุขคนที่เก่านะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ เป็นวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่าตรงกับวันศุกร์นะครับ แรมหกค่ำเดือนเจ็ดนะครับมื้อนี้เนาะเอามื้อนี้ก็มาสายจักหน่อยนะครับเพราะได้ติดเอ่อแอดติดธุระอยู่ เพิ่งจะมาฮอดเมื่อกี้นะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางฮานอยกับลาวเด้อครับเด้อเอ่อแนวทางมื้อนี้ แนวทางเมื่อวานนี่ก็รู้สึกว่าสิเข้าอยู่สองตัวนะครับ เป็น หกสี่สี่หกกับเอ่อหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะเมื่อวานเนาะเอามื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางกันต่อนะครับ แนวทางมื้อนี้ได้ตัวใดแน่มามึงกันนะครับอ่ามื้อนี้ก็ได้เด้อหนึ่งหนึ่งนะครับเด้อหนึ่งหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ เอา แนวทางมื้อนี้เนาะ แล้วก็ เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด แปดหก ห้าสอง แปดสองนะครับ เอาตัวเลขสามตัวเนาะเลขสามตัว เจ็ดแปดหก แล้วก็ห้าสองสองนะครับ นะ ส่วนตัวเด่นมานี่นะครับ ตัวเด่นสองตัวก็ได้แก่หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งแปดเนาะ แล้วก็เจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็ห้าสองนะครับ ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับเจ็ดแปดหกนะอ้าว นี่ก็เป็นแนวทางนะครับบ่ว่าสิน้อยบ่ว่าสิเล่านำไปพิจารณาเลยนะครับเด้อคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักก็จัดได้ครับถ้าผู้ใดขัดก็จังผ่านเนาะครับเนาะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เก่านะครับผม เอาสุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ